แต่สีขาวนี่แพงกว่าสีน้ำเงินนะเนี่ย ไอ้โถส้วมนี่กะ ไม่เห็นนะ ไปดูที่ไหนก็ไม่ค่อยมีอะสีน้ำเงินแถวต่างจังหวัดไม่ค่อยมีใครมาขาย แต่สีมันมีอยู่นะ มันไม่มีแถวในกรุงเทพต้องสั่ง แต่เขาทางเหนือไม่ค่อยมีใครใช้อ่ะ
นี่แบบนั่งยองๆ เมื่อกี้ว่ามีอยู่นะ
เออ นั่งยองๆนะมีอยู่
ไปเจอร้านแมวอยู่ นั่งโบราณเนี่ย
ปวดก้น นั่งอันเจ็บก้นเจ็บขาดี ดีเป็นที่สะดวกหมด
นั่งยอง นี่ ของเขานี่ คนแข่งดีไปนั่ง
ใช่
คนเฒ่า
เฮาเฒ่าๆ ทำให้ได้ปวดขาปวดแข้ง
นี่ไปนั่งยอง
ประตูไม้นี่เป็น UPC UVC ยี่ห้อ Window Technology City City นี่เป็นพลาสติก พลาสติกเหมือนคือตัวพลาสติกแข็ง เห็นบ้านนี้ก็ประมาณสอง กำลังก่อภายใน
เมื่อกี้มันฝนตก มันไปเดียว
เครื่องรถเหรอ
ในรถมา
ในรถ ในรถเนี่ยเขาจะไป
ไอ้ก็มันกลับแล้วก้า เฮ้ย มาโก้ไป โอ้อันตรายอันตรายรถหกล้ออยู่นี่
ไปอ่ะ
อ่ะมันมาจอดกับเดียวก็ไปแล้วก้า
จอดหมดคืนหมดวันตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่มันกลัว
คืนสองเขาไปหรอก
เมื่อคืนว่าไปเออให้ไอ้นี่มันจอดกลางคืนเอาไฟติดไฟได้ติดก้นกันเหรอ เด็ด
แจ้งแล้ว
ไม่ใช่ไม่รู้อ่ะ
ไปจริงนี่
อืม
ฮะ
แจ้งเรื่อง
หมดนึงเนาะ
ก็บางเอาครับรถเมาเหล้าขึ้นมาวันนั้นยังอีเจี๊ยบนั่นกะ ไปว่านะ
คนเดียวนะปากคนเดียวนะ
เออวันนั้นก็ลงเหี่ยฟันนั่นนะ
มันจะมันปากคนเดียวมันนะ
นี่ผมก็เดียวนะ
ฮะ
บอกว่าไม่ได้อยู่ของที่รถลมมัน
เออ ดีเฮไลมาพอดีมันก็จะโต้ว่าเฮไลจนนะไม่ได้จนไม่ได้จนนั่นนั่นว่ะ อีโวกครับ
มันขับคนเดียว
ค่อยๆอะไรเยี่ยม
เออ
คนรถลงห้องอย่าง
รถแล้วมดอะไรหลายเสียงหลายหลายปั้นนะวันนั้นน่ะนะ
มันขับคนเดียว
คนอื่นมันมามันลง <laughs> มันลง
ขับเรื่อยๆเขาขับ
วันนี้มีงานศพนั่นน่ะเด็ด
อืม
มันไปเป็นชปลออย่างมาพปลออ่ะ เมาโง่กะ
ให้แล้ว
เขาขับอยู่เขาก็มีคนเยอะ
ก่ออิฐบล็อก ได้หนึ่งสองชั้นห้าชั้นแล้วก็
ที่ว่าไปแต่งงานไปเพื่อนนั้น
เท
เออคุณเห็นไหมแต่งงานน่ะนะ ไปวันนั้นนะวันนี้
ขอบ
มันขับรถไปคนเดียวนะ
เฮ้ยยังไงแต่งงานด้วย
ห้าก้อน หกก้อนแล้วก็เทคานบนเทคานทับหลัง ตอนนี้ช่างกำลังทำเทคานทับหลัง
อันนั้นก็ใช้ปูนธรรมดานี่แหละแต่เราเป็นปูนกาวมันก็ต้องพิเศษหน่อย ปูนกาวนี่ไม่เป็นน้อง
อันไหนเหรอ
ไม่ใช่เราต้องก่อปูนเค็มธรรมดากับปูนกาวนะ
หมดไปกี่ถุงแล้วเนี่ยปูนกาวกี่กระสอบแล้วเนี่ย
ปูนกาวนี่ไม่ได้ก่อมาเลย
ได้กี่กระสอบแล้วเนี่ย เป็น10ถึงแล้วยัง
ยัง
โอ้ยังไม่ถึง ได้หก
เราแล้วมีอะไร
กระสอบ
มันลูกใหญ่เหรอลูก50
ตอนนี้เราได้มาหก
โลนี่เหรอ
ที่แรกสาม
นึกว่าใช้ปูนกาวไอ้ลูกเล็กๆเขียวๆนั่น
โอ้ตัว
โอ้ตัว
ไม่เปลี่ยนสาย
ผมตายไปเส้น
อันนั้นตัวมันตายเลย
อันนี้เป็นปูนสำหรับใช้อิฐมวลเบาโดยเฉพาะเลยเหรอ
ปูนกาวครับ
นี่มันโดยเฉพาะมันใต้
มันต้านี่มันมีมวลเบาอิฐมวลเบาเนาะ มันมีอันหนึ่งก็เปล่าที่ขาวๆนั่นน่ะ มันนี่เขียวเนี่ยเหรอ
ที่มีฉาบนั้น
ฮะ
แบบฉาบมันใต้ฉาบ
นั่นฉาบอีกอันเหรอ
สีฟ้านี่สีเขียวออก
ไอฉาบนี่โหก็ ต้องใช้เยอะเหมือนกันมั้ง
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยว
พอกัน
ต่อเหลืออีกสองก้อนก็จะปิดแล้วเนี่ย
ฉาบก็ไม่ได้ฉาบหนาอย่างเงี้ย
ฉาบไม่ให้มันดูเป็นแนวเดียวกันแค่นั้นเองเนาะ
ใช่เพราะว่าเราก่อถ้าก่อได้เรียบเนี่ย
นี่มีไว้ไหม
เย็นไว้
มันไม่ได้นะแค่ลูก
ไม่กินยับอ่ะ นี่สามก้อน
ถ้าก่อไม่ได้มาตรฐานแบบเปรี้ยวๆคนๆก็เหนียวมันเปลืองปูนนะ มีเปลืองปูนไม่เปลืองไง
แต่จริงนี่เขาทำเขาใช้ตึกเป็นสิบสิบชั้นเดี๋ยวนี้มันใช้อิฐมวลเบาหมด
ใช่มันลดน้ำหนักครับเขาคำนวณเขาจะคำนวณน้ำหนักพวกวิศวกรเขาจะคำนวณน้ำหนัก
ที่ชนได้พ้นถึง
ของเรามันไม่บ้านชั้นเดียวเขาไม่ค่อยใช้มันใช้อิฐอันนั้นมันว่ามันถูก
ใจเนี่ย
แต่แพงก็แพงกว่าอยู่เหมือนกันมั้ง
มา
แต่
คำนวณมาไล่ดูแล้ว
ว่า
ประหยัดกว่ากันเยอะเลย
มัน ประหยัดแรงงานเนาะ
ประหยัดหลายอย่าง
ประหยัดแรงงาน
ประหยัดปูนประหยัดหินประหยัดทราย งบประมาณเรา มันทุ่มลงไปเยอะเลย
มันต้องไม่ต้องใช้คนเยอะด้วย
ใช่
อันนั้นต้องให้คนผสมปูนอีกหนึ่งคนเนาะ
ใช่ ใช่ต้องมีคนนั่งเฝ้าต้องมีคนเฝ้ากระบะปูนอีกคน้
สองคนเนาะ ต องขนปูนขึ้นมาฉาบอีก
อันนี้พวกเดียวฉาบได้เป็นแผงครับอันนั้นเป็นกระบะปูนเสร็จ
แล้วก็ อันนี้เราก่องี้ปูนก็ไม่ค่อยตกเนาะ
ใช่ใช่
ฮะ
ครับเรียบร้อยครับ
เด็ด ปูนก็ไม่ค่อยตกเนาะ
โอ้แทบจะไม่ตกเลย
แม่งที่เราใช้นั่นปูนนะตกข้างเต็มเลยเป็นถังคุๆเลยนะหลายคุเลยเนาะ
โอ้คนเขาอะ
แล้วมันเก็บไม่ได้ด้วยเอามาใช้ไม่ได้
เราต้องเอาอะไรไปลองให้นะ
เอาไปเคลียร์ทิ้งไปเคลียร์ทิ้งครับ
ไม่แล้วมันใช้ไม่ได้ด้วยนะอย่างนี้ แบบนี้มันก็ไม่เปลืองปูน
เนี่ยระบบ
มันก็
ลองคำนวณดูสิ้นเปลือง ประหยัดงบขนาดไหน